กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบาง ปะกอก พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายในญัตติเกี่ยวกับ การแก้ปัญหา ราคา พืชผลทางการเกษตรตกต่ำนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น ญัตติเขาเรียกว่าเป็น default นะก็คือ ตั้งทุกครั้งเลยนะครับที่มีสภาขึ้นมานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ อะไรมากนะครับแต่ก็อยากจะฝากนะครับไปยังผู้ที่จะเป็นกรรมาธิการสามัญ วิสามัญในชุดนี้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเห็นหลายคนก็ได้อภิปราย ในส่วนของเนื้อหาว่าทำไมผลผลิตตกต่ำมาแล้วเนี่ยแต่ผมอยากให้ช่วยแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเถอะครับนะครับจะได้แก้ไปทีเดียวไม่ต้องมากลับมาตั้งแบบซ้ำซากนี้อีกนะครับ ซึ่งก็เคารพในคำอภิปรายที่เป็นประโยชน์ของเพื่อนทุกคนนะครับ หลายๆคนเห็นผมขึ้นมาแล้วโอ้โห ไอ้เท่าพิภพมันต้องพูดสุราก้าวแน่นะ ก้าวหน้าแน่เลย แต่ผิดคาดครับวันนี้แต่ผมจะอภิปรายสิ่งที่ใกล้เคียงกับสุราก้าวหน้ามากๆครับ ซึ่งเป็นเรื่องของคนตัวเล็กกับนายทุนกลุ่มทุนผูกขาดที่ชอนชัยอยู่ในโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยอยู่ทุกวันนี้นี่เองนะครับ ด้วยเวลาน้อยนิดครับท่านประธานผมจะขอยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทยก็คือการปลูกข้าวนะครับ อุตสาหกรรมการเกษตรการทำค้าข้าวของไทยเนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งก็มีปัญหาอยู่หลักๆในสองประเด็นที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง อันแรกเลยครับถ้าให้เหมือนสุราก้าวหน้าก็คือเรื่องใบอนุญาตครับท่านประธานทราบไหมครับว่าการที่จะขอเป็นผู้ส่งออกข้าว ยากมากครับคือผมดูไปดูมาผมลองไปเสิร์ชในเว็บไซต์นะครับการที่จะเป็นคุณต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับท่านประธาน ผู้ที่ที่ต้องการส่งออกข้าวต้องได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบการค้าข้าวตามพรบการค้าข้าวพศ สองสี่แปดเก้า นะครับโอ้โหตั้งแต่สมัยไหนไหนอะสงครามโลกหรือเปล่านะครับ จากกรมการค้าภายในก่อนนะครับก็คือมีใบแรกก่อนก็คือค้าข้าวขายข้าวไปมาได้นะครับส่วนคนที่จะส่งออกเนี่ยคือต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งข้าวออกไปจำหน่ายต่างประเทศสอง อันนี้แปลกมากครับก็คือต้องมีเหมือนโรงเก็บข้าวได้รับอนุญาตจากกรมศุลกากรให้ เป็นที่สำหรับตรวจเก็บและบรรทุกข้าวลงเรือเพื่อส่งออกซึ่งโรงเก็บนี้ไปเช่าใครไม่ได้นะครับต้องเป็นกรรมสิทธิ์ ของเขาเองของผู้ขอใบอนุญาตหรือเป็นสิทธิ์ครอบครองคือ ถ้าเป็นตาสีตาสามีเงินทุนไม่มีที่ดิน ไม่ได้ครับ อันที่สามเนี่ยชัดเจนเลยครับว่าเงินทุนจดทะเบียนต้องเป็นเงินทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วห้าล้านบาทครับท่านประธานโอ้อันนี้คือโชคดีกว่าเหล้าเบียร์นะ ท่านประธานเหล้าเบียร์เนี่ยคือสิบล้านบาท แต่ข้าวห้าล้านบาทเกษตรกรที่จังหวัดของท่านพิษณุโลกนี้ปลูกข้าวมีทุนเท่านี้ไหมครับยังไม่พอครับท่านประธานห้าล้านนะครับทุนจดทะเบียนแล้วต้อง มีข้าวสารนะครับที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าร้อยเมตริกตัน ห้าร้อยตัน คือเป็นสต็อกไว้ก่อนภายในสิบห้าวันหลังจากได้ใบอนุญาตครับหมายความว่า ไม่ว่าคุณจะขายข้าวเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคุณต้องมีข้าวห้าร้อยตันเป็นก้นถุงขั้นต่ำในการทำธุรกิจนี้ ใครบ้างครับในประเทศนี้ทำได้ครับ มีไม่กี่คนใช่ไหมครับ นะครับก็กินเงียบกันไปเรื่องนี้คุ้นๆไม่แปลกใจครับคล้ายๆกับเรื่องของสุราก้าวหน้าที่ผมทำนะครับเป็นข้อสงสัยว่าทำไมเราต้องตั้งให้คนส่งออกข้าวยากขนาดนี้ในการรับใบอนุญาตนะครับแล้วทำไมต้องมีข้าวห้าร้อยตันไม่จำเป็นเลยใช่ไหมครับถ้าผมจะขายข้าวทั้งหมดทำไมผมต้องมีห้าร้อยตันอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นบทพิสูจน์ครับอีกวิสูจน์หนึ่งที่เป็นกฎหมายที่กีดกันคนตัวเล็กตัวน้อยในการเข้าสู่ระบบเพื่อ คนจำนวนน้อยนิดที่จะกินผลประโยชน์และทำนาบนหลังคนจริงๆ ประเด็นที่สองครับที่มันจะบ่งเพราะว่าชัดเจนขึ้นมาเลยครับมันมีความไม่ชอบมาพากลของหลักการปฏิบัติของหน่วยงานรัฐครับ เรื่องการจัดสรรโควต้าข้าวว่าเอื้อประโยชน์นายทุนหรือไม่ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านศรีแก้วขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหายจริงๆนะครับอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เคยยกตัวอย่างไว้นะครับในปีหกสี่ออกข่าวมติชนเลยเรื่องการกรณียกโควต้าส่งออกข้าว สองหมื่น ตัน ให้กับ ของกรมการค้า ระหว่างต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการค้าข้าวรัฐต่อรัฐ และเป็นผู้จัดโอนโควต้าข้าวให้สมาคม ผู้ส่งออกข้าวไทยครับ แล้วผมก็ไปดูมาครับ ก็มีบริษัทใหญ่ๆไม่กี่บริษัทแล้วซ้ำร้ายครับสมาคมนี้ ก็ไปเก็บเงินนะครับค่าดำเนินงานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตันอีกคือได้ของหลวงไปฟรีๆทำไมหลวงไม่ยอมไปประมูลนะโควต้าข้าวนี้ให้คนอื่นมาทำใครได้โควต้าข้าวนี้ไปได้ราคาสูงสุด ก็ว่ากันไปแต่อันนี้คือยกให้เปล่าๆเลยก็คือยกให้กลุ่มทุนซึ่งผมก็เชื่อว่าสมาคมนี้ก็เดี๋ยวปีปีนึงเขาก็มีคงมีจัดกินเลี้ยงกันแล้วก็คุยกันนะครับว่าจะซื้อข้าวจากเกษตรกรราคาเท่าไหร่ดีนะครับก็คำนวณได้หมดแล้วครับก็ถ้าโชคดี ให้ราคาเยอะก็หรือเป็นราคาตลาดโลกก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็เป็นข้อสงสัยว่าทำไมหน่วยงานรัฐทำเช่นนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านที่ผมเคารพจริงๆนะครับที่เลสประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็หวังว่า ประเด็นนี้ในรัฐบาลของ ท่านนายกเศรษฐาเนี่ย น่าจะเอาไปแก้ปัญหาได้อยู่แล้วเพราะก็ท่านเป็นคนตั้งประเด็นขึ้นมาเองนะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับท่านประธานเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างซึ่งมันแก้ได้ยากครับ เป็นปัญหาที่เป็นสภาพแวดล้อมแห่งความเป็นจริงที่อุบาทที่สุด ที่กลุ่มทุนและกลุ่มการเมืองอาศัยประโยชน์พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กลุ่มทุนได้ประโยชน์จากนโยบายที่ออกมาโดยกลุ่มการเมืองเพื่อความได้เปรียบทางการค้า และกีดกันคู่แข่งรายใหม่ กลุ่มการเมืองก็ได้ครับ ได้อะไรครับ ได้สปอนเซอร์เนาะไปทำการเมืองอะไรต่างๆนานา มันเลยไม่มีวันจบสิ้นครับ ยกเว้นบ่อน้ำแห่งนี้ที่เป็น ecosystem นี้จะมีตัวประหลาดเข้ามา และบังเอิญครับประเทศไทยวันนี้มีแล้วครับ พวกเราจากพรรคก้าวไกลครับท่านประธาน พวกเราเป็นตัวประหลาดครับ แล้วผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับท่านประธาน ที่พวกเราโดนกระทำสาหัสสากรรจ์หลายๆอย่าง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมรู้สึกเลยครับว่าผมดีใจมากๆครับ เพราะอันนี้พิสูจน์แล้วครับว่าพวกเรามาถูกทางแล้วครับ ขอบคุณครับ